Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปเล่น Pick a Card ในช่อง Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวข้อวันนี้นะเป็นหัวข้อที่ มันก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แต่ว่าคนที่คุณจะนึกถึงเนี่ยควรจะเป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วหรือว่าถ้ายังแบบ เขาเรียกว่าไงยังมีโซเชียลยังติดตามกัน follow กันในช่องทางต่างๆนะคะ อาจจะอยากรู้นะว่าเขาเนี่ยยังแอบเข้ามาดูรูปเราหรือเรื่องราวชีวิตเราหรือว่ามาส่องสตอรี่อะไรต่างๆของเราอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าหัวข้อนี้นี่ยอดฮิตมากๆนะ มันจริงๆมันฮิตใน YouTube อยู่แล้วมีคนทำเยอะมาก แต่ว่า พี่หมอไม่ค่อยทำหัวข้อนี้นะคะ นานๆจะทำสักทีนะ แต่ว่าลูกดวงชอบถามมาก ก็เลย ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่ามันนานๆทำทีอะค่ะ ก็มาดูกันละกันว่าครั้งนี้นะคะ คลิปนี้แต่ละกอง ไพ่เขาเห็นอะไร เหมือนเดิมนะคะ เรามีไพ่อยู่ตรงหน้า3กองนะคะ 1 2 3 ก็ทุกคนจะกดหยุดคลิปก่อน หรือถ้าเลือกได้แล้วก็กด time stamp ไปฟังได้เลย ใครยังเลือกไม่ได้อยากทำสมาธิทำใจนิ่งๆ สบายๆ เลือกไพ่ให้ได้ก่อน แล้วค่อย กด time stamp ใต้คลิป ไปฟังคำตอบในกองของตัวเองแล้วกันนะคะ เหมือนเดิมเราจะเริ่มกันที่ไพ่กองแรกนะคะ จะขยับไพ่กองที่3กองที่2ออกไปก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเปิดไพ่กองที่1หัวข้อนะคะ ทวนนิดนึงนะ ใครที่คุณนึกถึงเนี่ยนะ เขายังคอยเข้ามาสอดส่อง โชว์นั่นพูดผิดเลย เขายังเข้ามาส่อง โซเชียลของเราหรือว่าชีวิตเราแล้วแต่เขาจะมาทางอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องโซเชียลอย่างเดียว บางทียังแอบไปถามเรื่องของเราจากคนโน้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดง่ายๆเขายังแบบตามติดชีวิตเราอยู่ไหมนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามนะ ถ้าใครอยากรู้ กองที่1เรามาดูคำตอบกันนะคะ เดทมาใบแรกเป็นคู่ที่เป็นคนรัก เป็นคนคุยเก่า เป็นรักครั้งเก่า เพื่อนเก่าก็ได้ แต่ต้องมีปัญหากันนะ ไม่ได้คุยกันแล้ว คู่นี้ไม่ได้คุยกันเลย นะ ไม่ได้คุยกันเลย ถ้าเกิดว่าเป็นเชิงแบบในชีวิตเนี่ย ยังอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน ที่ทำงานเดียวกัน โรงเรียนเดียวกัน มหาลัยเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันอะ เห็นหน้าค่าตากันได้ แต่ไม่คุยกันเลย อันนั้นคือสิ่งที่พี่หมอสัมผัสได้จากไพ่นะคะ ทีนี้เราก็เลยอยากรู้นี่ไงว่าเขาส่องเราไหม ขอดูอีก5ใบนะคะ เพื่อความชัดเจน เด็กดาบ อัศวินดาบ เป็นคนขี้สงสัยขนาดนี้ โอ้โห The Lover นะคะ ควีนมา ชัดเจน ชัดเจนมาก บอกเลย คนที่เลือกไพ่กองนี้เขายังส่องหรือว่าคอยแบบ เสาะหาวิธีที่จะแบบ รู้อะไรสักอย่างในชีวิตคุณน่ะ แต่ถ้าถามว่า บ่อยไหม เอาจริงคิดว่าไม่ได้แบบว่าทุกวี่ทุกวันหรือว่า every time อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเขามีความแบบสงสัยอะไรขึ้นมา เอ้ย ไปได้ยินอันนู้นอันนี้อันนั้นมาแล้ว หรือว่าอยู่ๆเขานึกถึงคุณขึ้นมาอย่างเงี้ย ส่องแน่ อย่างที่บอกเป็นคนขี้สงสัยเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นคนขี้ มันจะมีศัพท์ ช่วงเนี้ยที่พี่หมอเห็นบางทีแบบ เรื่องคนอื่นอะ ถ้ามันหยาบคายหน่อยไม่อยากพูดออกไปแต่คิดว่าทุกคนเข้าใจนะ ก็ มันจะมีศัพท์บัญญัติใหม่ขึ้นมาอยู่ช่วงเนี้ย ใช้แทนแบบน่ารักน่ารักคือใส่ใจ <laughs> นะคะ ไปใส่ใจเรื่องของคนอื่น เขาก็เหมือนกันนะ เขาก็ยังแอบส่อง ยังแอบถามไถ่คนโน้นคนนี้คนนั้น ว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ ยังอยากรู้อ่ะ ยังมีความอยากรู้ ยังมีความอยากใส่ใจ <laughs> ชีวิตคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนที่เลือกไพ่กองแรกนะคะ ใครที่คุณนึกถึงเนี่ย ไม่ว่าคุณจะจบกันลงไปนานแค่ไหนแล้วก็ตามนะ แล้วไม่ว่าปัญหานั้นจะคืออะไร แต่เขาคนนี้ก็ยังคงอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวในชีวิตของคุณ อยากรู้ความเป็นไป เพียงแต่อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้แบบว่าตลอดเวลาขนาดนั้น เขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆในชีวิตเขาด้วยอะนะ การงานหรือถ้าเขามีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วเนี่ย แน่นอนเขาก็ต้องใส่ใจความสัมพันธ์ของเขาอะนะคะ แต่ว่ามันอดไม่ได้เนาะ เวลานึกถึงเนี่ยมันก็อยากจะรู้ เอ้ย เธอสบายดีไหม เธอมีคนใหม่ไปหรือยัง ไปไหนมาไหนกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่านึกนะ ซึ่งไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความรู้สึกนึก มีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกอยากรู้ เขาก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยากรู้นานนะคะ เขาก็จะเข้ามาส่องโซเชียลเรา หรือว่าคอยถามถึงเรื่องราวของเราเนี่ยจากบุคคลที่เขารู้จักคุณรู้จักอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคำตอบของไพ่กองแรกนะคะ เอาสั้นๆง่ายๆได้ใจความแบบนี้แหละนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เพื่อนๆกอง1จะอยู่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกอง2ก่อนก็ได้นะ เอาละค่ะคำตอบของคนที่เลือกไพ่กองที่2ทวนหัวข้อก่อนดีกว่าเนาะหัวข้อที่เราทำกันนะคะก็คือใครคนที่คุณนึกถึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขายังแอบเข้ามาส่องโซเชียลเราหรือว่าแอบถามไถ่เรื่องราวของเราจากคนอื่นๆที่ เขาพอจะถามได้อะหรือเปล่านะคะถ้าพร้อมแล้วมาดูคำตอบกัน ไพ่ใบแรกเป็น The Fool นะคะ ใบที่2เป็น3ถ้วยใบสุดท้ายเป็น10ไม้ ทีนี้เรามาดูไพ่เสริมอีกสัก5ใบเหมือนเดิม The Empress 9ถ้วย 8ไม้ อัศวินถ้วย คนนี้ ทำไมพี่หมอว่าคนเนี้ย ส่องไหม ก็มีบ้างค่ะแต่น้อยมากเอาจริง นะมีบ้างนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่ามันน้อยมาก แต่ถ้าเขาจะ ดูคือเขาไม่ได้ส่องชีวิตคุณแบบ เอาเป็นเอาตายหรือว่าตลอดเวลาอันนี้ก็แอบขายกองหนึ่งสปอยอีกแล้วแต่กองหนึ่งอ่ะมันยังดูเยอะกว่านี้หมายถึงว่ามาบ่อยกว่านี้ มาเมื่อไหร่นึกถึงก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้เขาคิดถึงเราอ่ะเขาจะไม่ส่องนะเขาจะส่องเฉพาะในสิ่งที่เขาอ่ะอยากรู้เพิ่มเติม หรือนานๆส่องทีอารมณ์ของคนกองนี้เป็นแบบนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะเป็นแบบนั้น แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันแปลกกว่ากองแรกนะคะคือคนนี้พี่หมอว่าเขาเก็บ มันมีที่ที่เขาเก็บความทรงจำ ระหว่างคุณกับเขา การที่เขานึกถึงคุณอ่ะเขาไม่ได้เลือกจะเข้ามาส่อง ชีวิตคุณหรือว่าสตอรี่คุณเรื่องราวใหม่ๆของคุณเนี่ยเขาไม่ได้อยากรู้อันนี้พูดตรงๆเลยเขาไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นค่ะแต่เขา เวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ยเขาแค่อยากส่องรูปคุณ <laughs> อยากเห็นหน้าคุณซึ่งพี่หมอรู้สึกว่าคนเนี้ยเขามีเก็บไว้นะ เขามีสถานที่ มี memory มี แล้วแต่เขาจะเก็บบางคนเอาง่ายๆคิดง่ายๆ save เก็บไว้หรือถ้าเขามี บางคนก็อาจจะมี ถ้าเขาจะส่องโซเชียลอ่ะ เขาอาจจะมีโซเชียลของเขาที่เขาเก็บความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอ่ะแล้วก็เก็บไว้เป็น private เป็นส่วนตัว มันอยู่ ในสิ่งนั้นมากกว่าที่จะเอาออกมาแชร์ให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ถามใครด้วยนะ จริงๆคุณจะรับรู้ได้ว่าเขาว่าใช้ชีวิตปกติมาก คนที่คุณเอามาถามเนี่ย พี่หมอว่าเวลาคุณมองเขาใช้ชีวิตน่ะ คุณจะคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะลืมเราไปแล้ว คุณจะรู้สึกแบบนี้แน่นอน เขาน่าจะลืมคุณไปแล้ว บางทีคนเนี้ยก็มีใหม่ไปแล้วด้วย มีรักครั้งใหม่ไปแล้วอะ แต่มันเหมือนคุณเป็นคนที่อยู่ในใจอะ ไม่ได้อยู่ในโซเชียล สำหรับเขา จริงๆมันควรดีใจไหมเนี่ย มันไม่ใช่ คือถ้าเราจะมาเอาคำตอบว่าเขายังมาส่องไหม มันก็อาจจะเฟลนิดนึงเนาะ เพราะเราจะรู้สึก อ่ะ ไม่เห็นไหม เขาไม่ได้สนใจชีวิตเราเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามองกันดีๆอ่ะ มันเหมือนคุณอยู่ในคนในใจที่เขาลืมไม่ได้นะ คุณเป็น The Empress ของเขาอะ แล้วจริงๆเขาก็พร้อมจะเป็น The Emperor ของคุณนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้ปัจจุบันคุณกับเขาไปต่อไม่ได้ มันก็เท่านั้นแหละเนาะ มันก็เป็นได้แค่ในความทรงจำ ในลิ้นชักความทรงจำ เนาะ เอากลับกลายเป็นว่ากองสองเนี่ย พี่หมอรู้สึกว่ามันละมุนกว่า มันละมุนในเชิงความรู้สึก แต่มันอาจจะไม่โอเคในเชิงคำตอบเนาะ ก็เข้าใจได้อยู่นะคะ เอาเป็นว่าขอสรุปสั้นๆ คนที่เลือกไพ่กองสอง ถามว่าเขายังคอยเข้ามาสอดส่อง คอยติดตามชีวิต คุณบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างนานๆแบบนานๆนานๆนานๆทีก็จะมาอัปเดตสักทีนึง มันเป็นยังคุณเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีอยากคุยด้วยนะ แต่ไม่ทำแน่ๆค่ะ แล้วก็ ถ้าเขา แบบว่าจะนึกถึงคุณหรือว่าอยากจะหายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไปดูอะไรเก่าๆมากกว่าค่ะ เขาจะไปดูรูปเก่าๆ หรือฟังเพลงเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นสิ่งที่คุณกับเขามีร่วมกันอะ มากกว่าค่ะ หรือเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ คุณกับเขาเนี่ยเคยคุยกัน หรือไม่ก็นึกถึงคุณแบบอยู่ในแบบในใจอ่ะ ในความทรงจำอ่ะ แต่ไม่ไปนั่งตามติดชีวิตเราขนาดนั้นนะ มีบ้าง มีบ้าง มันมาจากไพ่ 10ไม้ที่พี่หมอรู้สึกอ่ะ มันมาจากไพ่10ไม้หรือ8ไม้อย่างเงี้ยค่ะ พูดถึงการเข้าไป ดูไปทบทวนหรือว่าไปดูอัปเดตนิดหน่อย เขาแบบอะไรยังไงคุณมีใหม่หรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้าง มีความอยากรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันน้อยอ่ะ มันน้อย ความอยากรู้ ความอยากส่องชีวิตนี่ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าพูดถึง memory ความทรงจำ ไม่ลืม จำได้ทุก ดีเทล เก็บทุกรายละเอียด นะ แล้วไม่เบื่อด้วย กล้าพูดเลย ไม่เบื่อ ไม่เบื่อที่จะอยู่กับ คุณอาจจะรู้สึก เฮ้ย แต่ตอนนี้ฉันสวยกว่าเก่า ฉันหล่อ ผมหล่อกว่าเก่า อยากให้มาเห็นเราตอนนี้ จะบอกว่าสำหรับเขาอะพี่หมอว่าเขาไม่ได้อยู่กับคุณหรือว่าในตอนอดีตอะค่ะ ในตอนที่คุณมีความสัมพันธ์กัน เขาไม่ได้แค่ปัจจัยภายนอกเนาะ เขาไม่ได้แบบอินกับรูปลักษณ์หน้าตาอะไรขนาดนั้น แต่พี่หมอว่ามันคือความเป็นคุณ มันคือจิตใจ มันคือสิ่งที่คุณกับเขามีร่วมกันนั่นแหละ ที่ทำให้เขาอะ ชอบคุณหรือรักคุณในตอนนั้นในอดีต แล้วเขาก็ยังอยู่กับสิ่งนั้นน่ะ นะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ กอง2นะ ก็ถือว่ามีบ้างนะ แต่น้อยอะ น้อยมาก แต่ถ้าในแง่ของการ ส่องอดีต ส่อง memory ส่องความทรงจำเก่าๆ อันเนี้ยมี แต่ไม่ใช่โซเชียลคุณ คิดว่าเป็นช่องทางที่เขามีอะ ที่เขารู้อยู่คนเดียว อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ คำตอบของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ อ่ะ เรามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกอง3กันบ้างดีกว่านะคะ กองสุดท้ายของเราในวันนี้ สำหรับคนที่เลือกไพ่กอง3ทวนหัวข้อที่เราตั้งกันขึ้นมานิดนึงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดไพ่เพื่อส่องดูความรู้สึกของใครคนหนึ่ง ไม่ใช่สิ เพื่อมาดูพฤติกรรมดีกว่าเนาะ พฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คือเราอยากจะรู้ว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขายังแอบมาคอยส่อง คอยดู คอยใส่ใจ โซเชียลของคุณ หรือว่า สอบถามเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณเนี่ย จากคนอื่นๆที่พอจะถามได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูคำตอบของไพ่กอง3กันนะ 4ดาบ สเตรน แล้วก็ คิงดาบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีก5ใบนะคะ 7ไม้ The Fool 2เหรียญ The Star เฮ้ย The Emperor ขึ้นอีกละ The <laughs> Emperor นี่ ขึ้นในกองที่2ด้วยนะคะ แล้วก็พลังงานกองนี้กับกองที่2ก็คล้ายกันอะ คล้ายกันในแง่ พี่หมอว่าคล้ายกันในแง่ของความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงพฤติกรรม ถ้าถามว่าเขาส่องไหม ใช้คำว่าในอดีต ในตอนที่เขาแบบถูกคุณบล็อกไปหรือว่าตัดการสื่อสารขาดการพูดคุยกันอะไรเงี้ย ช่วงแรกๆอ่ะ มีบ้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่แล้ว ดูใจร้ายเนาะ แต่มันคืออย่างนั้นนะคะ คือต้องบอกว่าเขาเคยมีความพยายามอยู่อะ เคยมีความ คุณเหมือนบล็อกเขาด้วยนะ ถ้าคุณบล็อกเขา เขาจะส่องยังไงก่อน ถูกไหม หรือไม่ก็ถ้าเขาบล็อกคุณเนี่ย ก็เคยพยายามปลดบล็อก แล้วก็กลับไปบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าในอดีตเนี่ยเคยมีความพยายามที่จะแอบมาดูบ้าง มาสืบมาเสาะมาใส่ใจเรื่องราวของเรา แล้วแต่ว่าช่องทางต่างๆที่เขาจะไปหาข้อมูลของเราได้นะ คืออะไรนะ เคยมี แต่ปัจจุบันเนี้ย พี่หมอว่าเขาจัดการความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว แล้วก็เขา move ไปแล้วด้วย หมายถึง move on ในแง่ของการใช้ชีวิต ในแง่ของการทำความเข้าใจว่ามันไม่มีแล้วอะเนาะ มันไม่ได้ มันก็ต้อง move อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยู่เหมือนจะบอกว่าไงดีอะ เขาแค่จัดการความรู้สึก นั้นได้แล้ว ไม่จำเป็นแล้วกับการที่จะต้องมานั่งใส่ใจ หรือ ใช้คำว่าไม่จำเป็นกับการต้องมาใส่ใจเนี่ย ผิดจังหวะเนาะ ใช้คำว่าไม่จำเป็นกับการที่จะต้องเข้ามารู้แล้ว พอรับรู้ไปเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นเขาอะเลือกที่จะเดินหน้า จัดการอารมณ์ความรู้สึกการคิดถึงหรืออะไรที่มันเคยมีอะได้แล้ว นั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่า เขายังคิดถึง อันนี้แอบคล้ายกองสองตรงนี้ เขายังคิดถึงเราอยู่นะ พี่หมอว่าเขายังมีความคิดถึงถึงคุณอยู่บ้างนะคะ เวลาที่เขานึกถึงวิธีจัดการปัญหานั้นของเขา มันไม่ใช่การตัดสินใจเข้าไปส่องคุณแล้วไง แต่มันเป็นการที่ถ้าเขายังมีรูปถ่ายเก่าๆ มีความทรงจำแล้วแต่เขาจะเก็บไว้ที่ไหนกับคุณเก่าๆเนี่ย เขาเลือกที่จะเข้าไปดูอะไรแบบนั้นแทนนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามันไม่มีเลย เขาก็ใช้วิธีนึก ตามที่เขาจำได้อะ คุณก็ยังคงอยู่ในสมองเขาแหละ แต่ว่า ไม่ได้ถึงขนาดที่เขา จัดการตัวเองไม่ได้ นะ ไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องแบบว่าเข้าไปนั่งส่องหรือพยายามที่จะเข้ามา ส่องหรือว่ารู้เรื่องราวชีวิตเรานะคะ ใช้คำว่าคนคนนี้จัดการอารมณ์จัดการความรู้สึก แล้วก็ move on ไปแล้วนั่นเอง แอบคล้าย จริงๆเหมือนไล่สเต็ปเลย 1 2 3 เหมือนสภาวะคนกองแรกนี่มันสดๆ มันยังยาก กอง2ก็เริ่มดีขึ้นมานิดนึง กอง3เนี่ยเหมือนระยะของคนที่ทำใจได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะ ก็แปลกดีนะไล่สเต็ปมาเลยนะคะ 3 กอง แล้วจะสปอยทำไมก็ไม่รู้ แทนที่จะได้เก็บไว้เล่นคลิปหน้า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หมอจะพยายามทำหัวข้อนี้ออกมาให้เล่นกันอีกเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคำตอบของคนที่เลือกไพ่กอง3 สรุปก่อน ถ้าในอดีตเนี่ยมีนะคะ แต่ถ้าในปัจจุบันที่เรากำลังตั้งคำถามกัน พี่หมอว่าเขาไม่ได้เข้ามาส่องคุณแล้วนะคะ เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือถ้าเขามีความสัมพันธ์ไปแล้ว move on ไปกับใครแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับคนคนนั้นก่อนนะคะ แต่ก็อย่าเสียใจไปอย่างที่บอกว่าถ้าในเชิงของความคิดถึงหรือว่าในเชิงของความทรงจำดีๆเก่าๆความรู้สึกดีๆเนี่ยเขาก็ยังจำได้อยู่ แล้วก็ยังนึกถึงนึกแล้วมันก็มีความสุขนะ ไม่ใช่ว่าทุกข์ดีกว่าการที่เข้ามาส่องแล้วมันจัดการกับตัวเขาเองไม่ได้หรือว่าเป็นทุกข์กลับไปนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ก็คือคนที่เลือกไพ่กอง3นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับหัวข้อใครคนนั้นเขายังแอบส่องโซเชียลหรือว่าคอยส่องชีวิตเราผ่านช่องทางอื่นๆหรือเปล่านะคะคำตอบที่ได้ของแต่ละกองก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ enjoy นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเล่นคลิปอื่น ถือซะว่าพลังงานมันไม่ตรง อย่าไปซีเรียส พลังงานหมายถึงพลังงานที่เหมาะกับไพ่ไม่ตรงกับคุณในคลิปนี้ แต่คลิปอื่นยังมี ลองเปิดใจฟังคลิปอื่นๆ หรือว่ากลับไปดูหัวข้อเก่าก่อนก็ได้นะคะ พี่หมอมี playlist ที่ทำเอาไว้เกี่ยวกับ Pick a Deck Pick a Card เยอะเลย เป็นร้อยแล้วนะ เผื่อใครที่เพิ่งมาตามกันใหม่นะคะ ก็อยากจะ ฝากละกันให้ไปลองฟังใน playlist ต่างๆ เล่นกันสนุกสนุกขำๆ คลิปดูดวงรวมในช่อง YouTube หรือว่า ในที่อื่นๆน่ะที่มันเป็นภาพรวมดวงรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำทุกคนว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปอินกับมันมาก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ดวงที่แท้จริงของเราขนาดนั้นนะคะนะอย่าไปเครียดนะ แล้วก็ จะบอกว่าอะไรดีอะ ให้ฟังเพื่อความบันเทิง มันจะ enjoy กว่านะคะ ถ้าคลิปนี้ฟังแล้วมันไม่บันเทิงมันเศร้า ก็เล่นคลิปอื่นเนี่ยมันถึงจะบันเทิงนะแต่ถ้าเกิด 2-3 คลิปก็ยังไม่บันเทิงงั้นแนะนำว่าหยุดก่อนพักก่อน เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ หากใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะกำลังคิด อะว่าอยากจะเอาคลิปไปลง TikTok นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเล่น TikTok นะคะ ก็อยากให้ลองค้นหาชื่อเดียวกันเลย Cafe Horo นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นก็ไปลองกดติดตามกันเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะทำให้คลิปมันกระชับกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าเอาไปลง TikTok ฝากทุกคนด้วยแล้วกัน ขอบพระคุณทุกคนมากๆ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ